สวัสดีครับพบกับช่างสันตินะครับผมอ่าอันนี้เครื่องนะครับเสียส่งมาซ่อมนะครับจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับก็ตัวนี้นะครับลูกค้าแจ้งมานะครับว่า เป็นที่ชุดไมค์เสียนะครับพอโทรปุ๊บแล้วนะครับจะตัดนะครับก็เดี๋ยวเรามาเช็คนะครับแกะเช็คดูกันนะครับว่าเป็นที่อะไรเสียนะครับ การถูกต้องนะครับส่งตังมาหนึ่งร้อยบาทนะครับในกล่องนะครับเป็นค่าจัดส่งกลับนะครับแพ็คมาเรียบร้อยดีนะครับ โอเคนะครับเขียนรายละเอียดนะครับการซ่อมมาชัดเจนนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับ ลูกค้าแจ้งมาอ๋อมีหน้าจอแตกด้วยนะครับอ่าขอเปลี่ยนเป็นเกรดดีนะครับผมแล้วก็นะครับจะมีไมค์นะครับใช้ไม่ได้เวลาอัดเสียงก็ไม่มีเสียงนะครับแล้วก็เช็คกล้องหลังให้ด้วยนะคะโอเคนะครับผมก็ส่งมาซ่อมนะครับจาก ตำบลไผ่นะครับอำเภอรัตนบุรีนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาแกะซ่อมกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรานะครับมาแกะดูเลยนะครับผมว่า มีอะไรเสียบ้างนะครับ ก็นะครับแกะออกมาแล้วนะครับก็ที่เห็นเสียกันหลักๆเลยนะฮะก็จะมีหน้าจอแตกนะครับ นะครับจะมีหน้าจอแตกนะครับแล้วก็สาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งก็จะเป็นนะครับชุดแพรนะฮะ ชุดแพรตัวนี้นะครับน่าจะเสียด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามาแกะเปลี่ยนนะครับแล้วก็เทสดูเลยนะครับว่าอ่าเสียทั้งชุดไหมนะครับหรือว่าเปลี่ยนเฉพาะจุดได้นะครับผมนะครับมาแกะดูเลยนะครับ ก็หลังนะครับจากเรา ได้ใส่จอใหม่เข้าไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเทสดูนะครับที่ลูกค้าบอกว่ากล้องหลังนะครับ อ่าลูกค้าเขียนมาด้วยให้ดูกล้องหลังด้วยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกล้องหลังเลยครับว่ากล้องหลังเป็นอะไรครับ อ่าเดี๋ยวเข้าไปดูที่กล้องหลังนะครับอ่าเทสกล้องหลังดูครับว่ากล้องหลังเป็นอะไร ก็กล้องหลังไม่ได้เป็นอะไรนะครับจากที่ลูกค้าแจ้งมาว่าโฟกัสมั่วเนี่ยนะครับจากสันนิษฐานจากการสันนิษฐานนะครับน่าจะเป็นที่หน้าจอมันทัชสกรีนเองนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูนะครับตัวอัดเสียงนะครับที่อัดเสียงไม่ได้นะครับ นะครับสำหรับเจ็ดพัทนะครับเราจะเช็คอีกหนึ่งอาการเสียเลยก็คือ อ่าอันนี้อัดเสียงไม่วิ่งนะครับอันนี้เป็นอาการอัดเสียงไม่วิ่งเนี่ยน่าจะเกิดจากเมนบอร์ดมากกว่านะครับเพราะว่าไม่น่าเกี่ยวแพรนะครับเดี๋ยวเราไป test นะครับลองโทรออกดูนะครับว่าเป็นอาการลำโพงเทาไหมครับ อ่าเห็นไหมครับเป็นลำโพงเทานะครับเป็นลำโพงเทาก็นะครับนี่นะครับจะกดเปิดไม่ได้นะครับผมก็เดี๋ยวตัวนี้นะครับแจ้งลูกค้าด้วยเลยนะครับว่าเป็นอาการลำโพงเทานะครับตัวชุดไมค์ด้านล่างไม่เสียนะครับที่อัดเสียงไม่ได้ก็คือเป็นที่ตัวเมนบอร์ดเสียนะครับแล้วก็เดี๋ยวโทรแจ้งลูกค้านะครับว่าลูกค้าจะซ่อมไหมครับสำหรับอาการลำโพงเทานะครับ ก็หลังจากโทรแจ้งลูกค้านะครับลูกค้าบอกว่าซ่อมเลยนะครับก็เดี๋ยวเรานะครับแกะเมนบอร์ดนะฮะ มานะครับทำการซ่อมตัว ไอ ซี ที่เสียเลย ไอ ซี ตัวที่เสียนะฮะก็เป็นอาการประจำตัวของรุ่นนี้นะครับก็คือนี้ฮะตัวนี้นะครับ เขาเรียก ไอ ซี Audio นะครับก็เดี๋ยวเราแกะเปลี่ยนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับนี่จะคือ ไอ ซี นะครับ ไอ ซี เขาเรียกว่า ไอ ซี คุมเสียงแล้วกันนะครับหรือว่า ไอ ซี Audio นะครับที่มันเสียนะครับแล้วทำให้อัดเสียงไม่ได้โทรเข้าโทรออกไม่มีเสียงนะครับหรือลำโพงสีเทานะฮะก็เป็นตัวนี้นะครับ ส่วนตัวที่สาเหตุหลักๆที่เสียจริงๆนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สำหรับอาการนี้นะฮะที่เกิดขึ้นมานะครับพอดีเมนบอร์ดมันร้อนครับเดี๋ยวผมใช้ขออนุญาตใช้ภาพใช้ผ้าจับก่อนนะครับ อาการที่เสียจริงๆเนี่ยนะครับคือตัวนะครับ ลายวงจร layer ใต้ ไอ ซี ตัวนี้นะครับมันขาดนะครับก็เดี๋ยวเรานะครับทำการซ่อมแซมนะครับก็วาง ไอ ซี กลับไปก็สามารถใช้งานได้นะครับ ก็หลังนะครับเราได้เคลียร์พื้นที่ซับตะกั่วเก่าเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็ได้วางนะครับเม็ด ไอ ซี ลงไปนะครับ ก็นะครับการวาง ไอ ซี นะครับเราต้องใช้ความร้อนค่อนข้างเยอะนะครับก็ตอนนี้เมนบอร์ดร้อนมากนะฮะ ก็เดี๋ยววางเสร็จนะครับเดี๋ยวเราก็ทำความสะอาดนะครับตัวคราบฟลักคราบตะกั่วนะครับออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปประกอบนะครับแล้ว test ดูนะครับว่า สามารถกลับมาใช้งานได้ปกติไหมครับผม ก็นะครับเมื่อกี้ที่เราซ่อม ไอ ซี เสร็จนะครับก็เดี๋ยวเรามาประกอบ test นะครับ ก็สังเกตที่นะครับตัวเมนบอร์ดได้นะครับว่าจะไม่มีนะครับคราบฟลักนะฮะถ้าเราทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ก็หลังเครื่องติดนะครับเดี๋ยวเรานะครับใส่ซิมนะครับ แล้วก็นะครับมา test ดูนะครับว่า ลำโพงจะหายเทาไหมแล้วก็เสียงจะกลับมาเหมือนเดิมไหมนะครับก็ test test touch screen นะครับก็ลื่นปกตินะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็สังเกตได้นะครับว่าสามารถนะครับเปิดลำโพงได้แล้วนะครับ นะครับ อ่าก็จะมีเสียงนะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวนะครับเรานะครับทำการ clean เครื่องทำความสะอาดเครื่องนะครับแล้วก็ประกอบกลับนะครับแล้วก็จะส่งกลับให้วันนี้เลยนะครับเครื่องตัวนี้นะครับส่งมาถึงเราตอนประมาณบ่ายสองโมงนะครับ ก็เดี๋ยวเราส่งกลับให้เย็นนี้เลยนะครับก็ใช้เวลาทำนะครับไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนหน้าจอแล้วก็ทั้งซ่อมเมนบอร์ดนะครับไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาแพ็คส่งกลับให้เลยนะครับผม ก็นะครับหลัง test ระบบเรียบร้อยนะฮะทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรเข้านะครับเสียงนะครับกระดิ่งนะครับ ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลัง แล้วก็ ตัวหน้าจอนะครับทัชสกรีนนะครับลื่นปกตินะครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นโทรเข้าโทรออกอัดเสียงนะครับได้ทุกระบบนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับเป็น iPhone เจ็ด Plus นะครับนะครับส่งมาซ่อมนะครับจากจังหวัด สุรินทร์นะครับ ก็เดี๋ยวเรานะครับส่งกลับให้วันนี้เลยนะครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงบริเวณร้านผมนะฮะร้านผมอยู่จังหวัดอยุธยานะครับ สามารถเดินเข้ามาซ่อมแล้วรอรับได้เลยนะครับหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเดินทางมาซ่อมนะฮะก็สามารถส่ง อี เอ็ม เอส นะครับหรือจะเป็นแฟลชเป็นเคอรี่ได้ทุกคนส่งนะครับส่งได้เลยนะครับผมก็ฝากติดตามผลงานนะครับสำหรับงานซ่อม iPhone ไปด้วยนะครับสวัสดีครับ